นะพี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องปุก โอ้ยไก่ก็ได้เนาะ เอาเอาอันนี้มันโตหยังเนี่ยนี่โตหยังเนี่ยโตหยังเนี่ย โอ้ยโอ้ยออกมาลูกออกมาเพิ่นสิกินข้าว
เอาบ่จำบ่เอาแก้ว
เพิ่นสิกินข้าวเพิ่นสิกินข้าว
ไปทุกผู้หญิงนั่นน่ะ
พักเที่ยงพี่น้องพักเที่ยงช่วงบ่ายแล้วล่ะเออกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายสร้าง สร้างสิเลี้ยวแล้ว
เอาไปใหญ่บักก้อนอยู่นั่น
เออพากันกินข้าวเที่ยงบัดนี้มื้อนี้คือสิเป็นมื้อเก็บงานแล้วมื้อเก็บงานแล้วสำหรับเฮ็ดครัวแม่ใหญ่บาง บัดนี้อันฉลองกันแม่นหยังบัดนี้ว่าติ ฉลองฉลองความสำเร็จ
แก้วขมหมดเลย
<laughs> ฉลองความสำเร็จเฮ็ดบ้านก็แล้วเฮ็ดเล่าชนะก็ชนะบัดนี้ ก็เลยสิกินกันบัดนี้พี่น้องเออแม่นหยังล่ะได้หยังกิน
อันนี้มาให้ยาย
ได้ลาบงัวได้ส้มตำ ได้ ส้มตำลาบงัวบักหอยแล้วก็อันลวกหมึก ได้หมึกมาใส่หลานชายมากรุงเทพ
มึงมึงมา แล้วก็มา
แล้วก็มากินอย่างเดียวตำหุ้งหอย มึง ตำหุ้งหอยมันกิน
แต่ละเปิดไปเบียร์เขาอ่ะ
มันมีผู้เปิด
เปิดกินบ่เป็น
เนาะ
โอ้ยอยากเปิดเป็นว่ะ กินเปิดว่าเป็น
มีแต่พี่แต่น้องพี่น้อง
ไปหาพ่อยี่ลูกแม่เดียวนี่บ่เบิด
อันอยู่ในนี่ยังจะเสียสมๆนะมาให้เราชนะน่ะ กินข้าวอยู่กับไทยเอากันเด้นี่ไทยเฮ็ดหยังล่ะเนี่ยไทยไทยอันสแกนน่ะเราชนะนั่นแล้ว เหลืออยู่ผู้เดียวสิบกว่าคนมื้อนั้นเหลืออยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เอากินข้าวพี่น้องกินข้าวบัดนี้
เอาแต่เรื่องอะไรไม่นะ
วางไหนวางไหนก่อน
อันทุบกันของแกง
บักหอยแข้ง
แก้วเบียร์
ไปเมื่อไหร่ แก
แต่กินบักหอยแมงภู่นั่นหอยแข้งมันแกะยากมันมันมาหอยแข้งในหอยข้างได้น่ะหอยขนขนนั่นอืม
อันนี้อันนั้นมันเกิดง่ายจะรู้
นี่แหละอีสานอีสานนะพี่น้องบ้านนอกเกาะหน้า มีแตลูกตะหลานมีแต่พี่ตะน้องเฮ็ดซอยกันอยู่ซอยกันกินมาเฮ็ดครัวครัวแม่ใหญ่บาง กินข้าวน้ำกัน
มาต้มต้มยายซานคือว่ามันนั่งที่วะ
บักหอยอันบักหอยข้างน่ะอย่าแกะยากอยู่มันมาได้อ้า
แก้วก้อนต้มไหมมันอ้า
อืมมันบ่อ้า แต่ว่าบักหอยแมงภู่พอดีล่ะกำลังหวานน่ะบักหอยแมงภู่น่ะ
บอกว่ามันกินของเขา
วันนี้สองเท่านี่กินหยังเนี่ยสองเท่านี่กินหยัง
บ่กินกับอันนั่นสิ
คอยปอกไว้แล้วบ่มีผู้พา
มันกินกับลาบด้วยเนี่ย
อืมสองยายกินบักหอย บักหอยข้างคนละคนกับพิษพยาธิเด้อ
เขาว่า
อืมพิษพยาธิเด้บุลังคน
ข้างจะกินบ่ได้จะกินกัน
โอ้ยไอ เป่า อาเป่าอุ
กินมากิน้
ย
เฮ้ย
กินแล้วบาดนี้หิวซานซานเบิ่งหลาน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 ซานหลานสิเท
กินได้บ่เป็น
นั่นแหละอาหาร
เทให้มันตาล
อาหารทะเลพิษ
มาหยังล่ะฟางฟางถือแป้งมาหยังบาดนี้
แป้งแป้งแป้งมายายเสียท่า
โอ้ยมาให้ยายแหล่ท่า
ยายแหล่ท่าไม่ผ่าน ลงไม่ผ่านต้องทาแป้งก่อน
ถ้าลูกบ่ผ่านต้องทาแป้งซะก่อนยังสิผ่านมาติ ระเบิ่งเอาเป๋าก็ได้จ้าเขาเฮ็ดอีหยังให้บุ ก็เช้าจนเที่ยงจนบ่ายเลยยังมันอาบน้ำมันกินนมนอนอยู่
เขาไปกินน้ำเขา
อืออืออือ
มากินแม่บุ๋ม
มาคุ้มไทยลงไปกับพ่อนี่
กินแม่แพ้ว
มันนี่กินข้าวอีหยังแต่เช้า เปา เปาเอ้ย สวัสดีครับ เอฟ ซี ดีครับอุ้ยเราเบิ่งจะว่าเขาเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเขาเขียนยักษ์เขียนคิ้วเขียนตาเขียนขี้ปูเขียนพุงให้เงาะ ซอยเขาเฮ็ดงานอยู่เบิดมือทวนทวนอยู่จากมันนี่หยังเป็นนี่หยังแล้วเบิ่ง ผู้อ้ายตายเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งดูกินตำบักหุ่งก็ได้เด้อเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งมันกินตำบักหุ่งก็ได้เด้บักเป่าแม่โอ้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 ย มื้อนี้เพิ่นอั่นสิเก็บงานนำล่ะสร้างก็ ปูอั่นกระเบื้องห้องน้ำ พอดีหลานก็มาจากกรุงเทพเขาเอาไอ้ หอยเอา อาหารทะเลมาให้ลวกให้ย่างให้กินนำ
อันนั้นไม่ใช่นี่แดงอีกเอาดำอีกแล้ว
เป็นหยังล่ะ ยายบนก็บ่ทันได้ไปหาฮอดหมอจักสิได้ไปบ่บุพี่น้องเอ้ย พอไปก็สิหยุดละ
เออมันคนแก่ยาก
เอาคลิปนี้ไปสามสี่มื้อสี่มื้อแล้ว
พี่จงเจ้าอะจง
หืม เอาแก้วน้อยไปดำแล้วมันมันแดงลูกวากวากแล้วมัน
มันแก่มันเป็นมันกาดมันกาดมัน
อืม
บุ๋มไปใส่ล่ะ
พุ่นน่ะคุ้มทายกันอยู่พุ่น
มาแม่บุ๋มมากินข้าวซะก่อนโอ้ย
ตอนมื้อเช้าตะลูกมันก็ได้ป้อน
ก็อยู่กับบ่กินบ่นั่นเลย
สองคนเขา
อืม
ฟางแกไม่ได้เหรอ ฮะ โอ้จะได้
กินบ่สอนยายดินี่
เอาเขาจะให้เทให้
กินไปเซ่เอามึงกินไหมมันจะเหิงจะมาเบิดว่ะ
เอาธรรมดาเปียงให้มันแม่น้ำแม่สู
เอาน้ำ
เอาน้ำเปล่าเปียงลูก
มันบ่กินน่ะ
จะไปเฮ็ดหยังให้หลานกูเนาะ
น่ะ
เอากินฟางกิน กินแล้วไปนอนลูก กินแล้วไปนอน นอนไหมเปา เปาจะนอนไหม ทำไมไม่นอน ไม่นอนได้ไงตั้งแต่เช้ายันบ่ายนี้ให้พี่ฟางกินด้วยลูก
แป้งมากินแป้ง้
อุ ยพะนะ อุ้ยพะนะเพิ่นว่า
ทิ้งหมาไว้
มันมักหอยแมงภู่แกะออกไหมลูกแกะกาบมันออก แกะกาบมันออกเออเออนั่นแหละแกะออกลูก เออมันเฮ็ดให้เอาเปาไปทั่วซะ
มันยังมือก็มากินตำบักหุ่งเปียงมากินหอยก็ได้
บ่เต้าหู้กับปลาแดกคือกันตัว
โอ้
เต้าหู้อยู่แล้วด้วย
เออคันคันคาล่ำก็ดีแล้วล่ะคาล่ำก็
มึกมึกกินปลาหมึก
มึกมึกกินปลาหมึก
ของทะเล ไปแก้วบักเปาอ่ะ เอาแก้วนี่บดิ
น้ำมี
คนละแก้ว กินอันใดเออ
แก้วเล็กเอาไป
แก้วเล็กเอาไป
จะมาตะเลโตนซาดแต่ว่าเขาเฮ็ดอิหยังให้จะได้สิไปล้างออกบุนี่
แล้วมึงทำไมไม่แกะเอา
มันแจ๋มันบ่กินแจ๋มันกินเปียกมันแห้งเปียกว่า
อืม อืม
โตมันถิ่มลงล่างมันพุ่นน่ะ
เฮ้ย
เออมันยำกินน้ำมันซื่อ
มันกินแตะน้ำมันซื่อ
แกะออกดีๆลูกแกะดีๆมันจะหลุดเข้าคอนั่นน่ะ
นี่นี่นี่ทำอย่างนี้ไง มือเออ
ตัวเอาวะ
งัดดอกแรงแรง แรงแรง
ไม่ใช่บางกินแบบ
ต้มหอยอีก
งอไก่ ไก่อยากกินนะ
ไก่กับพ่อไก่บ่น่ะไก่กับเขาไปกวนคนโอ้ยมันสิไปกินลาบน้ำคนเด้น่ะไก่ก็ได้
ไปโอ้ย
วันนี้ประตูวันนี้ก็สิได้เซตเป็นประตูอันนั้นเป็นประตูอันกระจก
ยายไทยมาเอาพี่เด้อ นี่กินแบบนี้หอยคั้น เอามาพี่แน่หอยคั้น
ขัวเอาเลยติ ขัวเอาเลยติอาไผ อีสานบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องมีหยังก็ซุมกันกิน
มันบ่มีตำบักหุ่งในตรงนี้ ตำขนมเส้น
อิหยังก็ซุมกันกินเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซุมกันจั่งซี้ล่ะคนในเมืองคนเมืองนอกเมืองนาบ่ได้มีเด้บรรยากาศแบบนี้ จั่งซี้ล่ะแตกบึ้มบึ้มอยู่จั่งซี้ล่ะแม่
ไปไปไปกินก่อนไปกินข้าวก่อนไป กินข้าวก่อนไปแล้วไปกินข้าวก่อน
บ้านแม่ยายบางบ้านยายบนก็อยู่จั่งซี้ล่ะยายซานยายไพยายจงก็กินนำกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องมีหยังก็กินนำกันอยู่จั่งซี้ล่ะ มีหยังก็ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันกินอยู่จั่งซี้ล่ะ
โตมานั่งแพ้วน่ะโตมึงฟังฟังขยับออก ให้พี่แพรวนั่งด้วย
เออนั่งหันแล้วนั่งหัน
อืมกินกิน
แป้งไปนั่งไหนแป้งไปนั่งไหน
กินแล้วกัน อีแป้งมันบ่กินดอกมันกินหมาน้อย
กินมันกินหมา
ได้แก้วได้ว่าของยายไทยอ่ะ
จับกันเด้อ
สามแก้วเรียกเอา
มากินมากินกินนำกัน
ตรงไหนปัง
แก้วนึง แก้วยายจงจังไง
อืมนั่นแหละเออ
น้ำติดปากมึง
ระเบิงระเบิงระเบิงหลานก็ได้
กินอันอันนี้ตีน้ำนี่ติดปากมันน่ะ
อืม
คน
พุ่นน่ะเบิ่งมันยาวพุ่นน่ะ
โอ้ย ตัวขนมเส้นจังมึงหยังเนาะ
โอ้ยเนาะ
จังว่ามือจังว่าตีนย่อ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 
กินได้บ่ล่ะลูกมันเผ็ดเผ็ดบ่ เอากินน้ำกินน้ำเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ปังกินได้ไหม กินได้
มันไม่สอนมาบุญโอนเที่ยว มันเอาสมมา
ผมตำขนม ตำซั่วขนมเส้นพี่น้อง ตำซั่วขนมเส้นกับบักหอยมานี่ ปลาหมึกบัดนี้ กินกินไปแล้วเบิ่งไก่เพิ่นบินขึ้นมา
เราจะไปเบี้ยงตำหุ่งเมียหน่อยหน่อย
เดี๋ยวหน่อยสิกินเป็น
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน